โอ้เฟซบุ๊ก โอ้มีคนมาดูแล้ว สวัสดีครับ ตอนนี้เรามาอยู่กันแถวถนนเยาวราชนะครับ
ลองดูก่อน ลองดูก่อน
สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านเลยนะครับวันนี้เรามาเจอกัน บริเวณแถวเยาวราชนะครับ วงเวียน22ไอ้ตรงนี้เมื่อกี้เขาบอกวงเวียน22ใช่ไหม
ซอยนานา
วงเวียน22ซอยนานานะครับแล้วก็ได้มีโอกาสมาแถวนี้แล้วก็งงๆเหมือนกันนะครับ หลงเข้ามาคือเติมทีจะไปร้านกระเพาะปลาเก่านะฮะ แต่มันไม่เห็นมีร้านรับซื้อจริงๆเลยนะฮะยังไม่เห็นมีร้านรับซื้อที่แบบเห็นเป็นร้านที่น่าสนใจที่จะเข้าไปนะฮะว่าวันนี้จะมาศึกษาเรื่องกระเพาะปลาจากหลายๆท่านที่อยู่แถวนี้นะฮะ บังเอิญว่านะครับ นี่มาเจอร้านอาหารร้านหนึ่งฮะ นี่ร้านนี้ คนเยอะมาก นะครับมาอยู่ตรงหน้าร้านอาหารร้านนี้ฮะคือจริงๆครับเมื่อกี้เดินไปเดินมาแล้วเห็นมีร้านอาหารร้านนี้เอ้ยลองแวะเข้าไปโอ้โหปรากฏว่าต้องรอคิวยาวมากเลยฮะ ครับร้านนี้นะครับ แล้วก็มาอยู่ในซอยซอยนี้เขาเรียกซอยนานาของเยาวราชนะครับวันนี้เราจะ มาบรรยากาศแบบสบายๆเดี๋ยวผมจะ เมื่อกี้จะพาไปไหว้ เจ้าพ่อเฮงเจียกันนะครับเจ้าพ่อเฮงเจียเขาว่าอยู่แถวนี้นะแต่ลองเดินดูก่อนไม่รู้จะหลงหรือเปล่านะไม่เคยมาแถวนี้เลยนะ เดินดูก่อน แล้วก็ว่าจะไปนะฮะหลวงพ่อทองคำด้วยนะครับโอ้มีคนดู 3,000 กว่าคนนี้ดีใจนะครับเนี่ย นะครับเดิมทีจะมาร้านกระเพาะปลานี่ร้านนี้ร้านนี้ร้านนี้ก็รับซื้อ นะครับ นะร้านรับซื้อคือผมอ่ะ จะมาดูตลาดกระเพาะปลาบ้างนะว่าคนอื่นเขาเล่นกันยังไงตลาดพระเครื่องเมื่อกี้ก็ ดูแล้วตลาดพระเครื่องตอนนี้ยังเงียบๆหน่อยนะครับแล้วเมื่อกี้เพิ่งไปพิพิธภัณฑ์นะครับพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาตินะครับหรือพิพิธภัณฑ์พระนครนะครับก็ ไปดูของเก่าไปดูถ้วยชามมาไปดู ของตั้งแต่บรรพบุรุษของเรานะฮะก็ไปดู มาหลายหลายอย่างเลยถือว่าได้ความรู้มากเลยนะครับ วันแรกที่เข้าไปเมื่อหลายปีก่อน
ถ่ายรูปเก๋ๆ
อันนี้เป็นร้านอะไรครับ
เป็นร้าน คาเฟ่ร้านน้ำสมุนไพรแล้วก็ขนมไทย
อ๋อโอเคเพิ่งเปิด
เพิ่งเปิดได้ประมาณ10
ปิดกี่โมง
วันค่ะ
เปิดได้10 วัน โอเคเดี๋ยวกลับมา
ได้ค่ะยินดี
โทษนะครับ วัดไตรมิตรอยู่ทางไหนเอ่ย
วัดไตรมิตร เดินออกไปเนี่ยค่ะ หรือออกไปนี่ก็ได้
อ่ะทางไหนเนี่ย <laughs> ซ้ายหรือขวา
ไปทางขวาก็ได้ค่ะ
นี่สาวๆครับสาวๆครับ
<laughs> สวัสดีค่ะ
<laughs> ทางไหนฮะซ้ายขวาขวานะ
ขวาค่ะ ขวาเดินตรงไป
ไกลไหมฮะ
ไม่ไกลค่ะไปตรง
แล้วศาล
ไปตรงไอเนี้ย ตรงแยกเนี้ย ตรงซอยเนี้ย เดินเข้าไปเลย
เจ้าพ่อเฮงเจียฮะรู้จักไหม
อยู่ตรงเนี้ยค่ะ
เจ้าพ่อเฮงเจียอยู่ทางซ้ายเนี่ยฮะอ๋อโอเคขอบคุณครับเดี๋ยวเดินมาขอบคุณครับ
ใช่ ค่ะ
มาถามทางเลยเจอสาวๆพอดีฮะถามทางเลยแล้วกันฮะ เขาเปิดร้านเมื่อกี้เขาขายร้านอะไรวะเขาขายอะไรวะ นี่มาดูของเก่าดูของเก่าก่อนฮะ มาเยาวราชทั้งทีฮะดูของเก่า นี่ก็ไม่ค่อยเก่ามากอะ ไม่ค่อยเก่ามากไม่น่าสนใจฮะเดี๋ยวถ้ามีของเก่าแล้วจะให้ดูกันนี่ถือว่าเป็นการ เดินเดี๋ยวว่าเจ้าพ่อเฮงเจียเจ้าพ่อเฮงเจียก่อนนะครับ นี่อันนี้ร้านกาแฟ นี่เขาบอกว่าร้านกาแฟร้านนี้อร่อยนะครับ อยู่แถววงเวียน22แล้วก็ซอยนานานะครับเขาบอกร้านนี้อร่อย นี่ก็คนเยอะเหมือนกันนะเนี่ย วันนี้เปลี่ยนบรรยากาศจากไม่ได้ดูพระนะครับโอ้ดูคนเต็มเลยเดี๋ยวลองดูก่อน คนเต็มเลยฮะ เปลี่ยนบรรยากาศนะถือว่าพาเที่ยวแล้วกันนะผมก็ไม่เคยมานะ ร้านนี้ก็ใช้ได้นะ เดี๋ยวเราจะไปไหว้เจ้าพ่อเฮ่งเจียกันก่อนนะครับ นี่เขาบอกทางนี้นะ ขวามือ คือ ยังไม่ได้มาไหว้เลยนะครับก็ตั้งใจจะมาไหว้เจ้าพ่อเฮ่งเจียก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะไปไหว้หลวงพ่อทองคำนะฮะ ไม่รู้ว่าจะไปทันเปิดหรือว่าทันปิดหรือเปล่านะฮะ ไหนตรงนี้เหรอ เป็นบรรยากาศแบบสบายๆนะครับ สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านเลยนะครับกดไลค์กดแชร์กันหน่อยแล้วกันนะครับ เปลี่ยนบรรยากาศบ้างครับนอกจากการที่เราจะมาดูพระแล้วก็กระเพาะปลาของเก่าแล้ว เดี๋ยวจะพาไปกิน โอ้ใช่เหรอใช่จริงๆด้วย นี่ศาลเจ้าพ่อเฮงเจียนี่ วันนี้ถนนโล่งดีนะ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ อ๋อทำอะไรอยู่ที่นี่ครับ
ผมเป็นรองประธานคณะกรรมการครับ
โอ้นี่สัมภาษณ์นี่รองประธานคณะกรรมการนะครับที่เจ้าพ่อเฮงเจีย
นี่เก่าแก่ที่สุดในประเทศไทย
โอ้นี่พ่อ
อายุ273 ปี
ที่นี่เหรอ
ครับผม
แล้วนี่กำลังทำอะไรอยู่เนี่ย
อากง บูรณะครั้งใหญ่ครับ
อ๋อบูรณะอยู่พอดีเลยนะครับผมก็บังเอิญผ่านมาพอดีนะครับ
องค์กิมสิ้นอายุ273ปี
กิมซิมนี่คืออะไรฮะ
องค์ประธานของอากงเป็นรูปไม้แกะสลัก
ไม่เข้าใจประธานคืออะไรฮะ
องค์ประธาน
ไม่ใช่เจ้าพ่อเฮงเจียเหรอ
ใช่ครับองค์ประธานคือองค์กิมสิ้นกิมสิ้นก็คือรูปหล่อของคนจีนเขาเรียกว่ารูปหล่อ
อ๋อกิมซิ่งเขาเรียกรูปหล่อ
รูปหล่อก็ คือเรียกกิมสิ้น
อ๋อ
เรียกกิมสิ้นไต่เสียฮุกโจ้หรือรูปหล่อไต่เสียฮุกโจ้ของไทย
ก็คือรูปหล่อเจ้าพ่อเฮงเจีย
ใช่
เราจะ
แต่ที่นี่จะเป็นปางสำเร็จ
เข้าใจกัน ทางสำเร็จเดี๋ยวผมถ่ายคลิปอยู่ผมลง
ปาง
Facebook อยู่นะ
อ๋อครับ
ได้ใช่ไหม เดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะทำไมมาดีมาเจอรองประธานของที่นี่พอดีโอ้สวัสดี
ปีนี้นะครับเป็นปีแรกในการนะที่อากงเปื้องจีวรออกมา
อากงเปื้องจีวรก็คือไม่ใส่ห่ม
ครับเปื้องจีวรนี่ห่มไม่ใส่จีวรคลุม อายุองค์กิมสิ้นสององค์นี้คือตัวฮุกโจ้ หยี่ฮุกโจ้อายุ273ปี
200นี่มาเมืองไทย273ปีเหรอ
ครับผม อายุเก่าแก่ที่สุดในประเทศไทยและเป็น
อ๋อ
ศาลเฮ่งเจียที่สำเร็จบรรลุเป็นพระอรหันต์ก็คือปางสำเร็จ
ปางสำเร็จคือองค์ไหนครับองค์ซ้ายหรือองค์ขวา
ทั้งสององค์เลยครับ
ทั้งสององค์คือปางสำเร็จ
ครับผมเป็นปางสำเร็จพระอรหันต์แล้ว
อ๋อ อ๋อโอเคแล้วองค์นี้คือ
องค์นี้จะเป็นองค์ใหม่อายุประมาณ50 กว่าปีนี่คือเจ้าพ่อเฮ่งเจีย
แล้วองค์นั้นไม่เหมือนกัน
คืออากงจะมี72ปางในหลายๆธุรกิจเขาก็จะไหว้ในหลายๆธุรกิจอันนี้ฝ่าฟันสู้นักธุรกิจ
อ๋อ
จะองค์นี้
อ๋อ
แล้วก็จะเป็นปางสำเร็จพระอรหันต์
อ๋อ
สมปรารถนาก็จะ
ก็คือถ้าใครบูชาส่วนใหญ่จะบูชาสององค์บนแต่ถ้าปางนี้เป็นปางนักรบประมาณนี้ต่อสู้
สององค์บนก็คือ ครับนักรบใช่ครับ
องค์นี้ต่อสู้นะครับ
และสำหรับเกี่ยวกับ
ผมก็เพิ่งมีความรู้นะ <laughs> ผมก็ไม่
ทำเกี่ยวกับงานแบบ
อ่า
ธุรกิจเกี่ยวกับเสี่ยงดวงอะไรต่ออะไรก็จะเป็นไต่เสียฮุบโจ้
ครับ อ๋อ มีไตอ๋อ
ก็คือนี่ฉีเทียนต้าเซินก็คือป้องหน้ามองการไกลพร้อมฝ่าฟันใช่ครับผม
อันนี้คือเสี่ยงดวง ก็คือชอบถ้าใครเล่นหวยต้องมาแบบนี้เอาละโอ้โหแต่เราไม่ได้นิยมให้ใครเล่นหวยนะครับแต่อันนี้เขาบอกแบบนี้
ใช่ครับผม ใช่ครับ
อันนี้ผมก็ไม่มีความรู้นะครับตั้งใจจะมากราบแล้วมาทำบุญเฉยๆแล้ว
ใช่ ครับผม
มาเจอรองประธานที่นี่พอดีฮะ
คือศาลเจ้าตรงเนี้ยเมื่อก่อนเป็นปากประตูวัดไตรมิตร
ปากอ๋อว่าแต่มีก็คือตรงนี้
ครับคือวัดไตรมิตรเปรียบเสมือนอกมังกร
อ่าฮะ
และอากงก็ไปนิมิตท่านเจ้าคุณพระวิสุทธาธิบดีเจ้าวาดองค์เก่าให้มาปิดอกมังกรตรงนี้ไว้อากงเลยใช่อากงเลยย้ายมาจากในหลังวัดอุโบสถวัดไตรมิตรมาอยู่ที่จุด
อ่าฮะ ก็คือสร้างศาล มาถึงองค์นี้เหรออยู่ในวัดไตรมิตรมาก่อน
ใช่ครับ ครับผมก็ถึงเรียกว่า
อ๋อ
ไตรเสียฮุกโจ้วัดสำจีนก็คือชื่อวัดไตรมิตรก่อนคือวัดสำจีน
อ่าใช่ใช่วัดสามจีน
แล้วก็มาเป็นวัดสำจีนไตรมิตรที่นี่ยังอนุรักษ์ใช้คำว่าสามจีนอยู่อย่างป้ายที่เราสร้างเนี่ยก็คือสำจริง
อืม อ่า
ก็คือสำจีนของประเทศไทย
อ๋อโอเคเนี่ยมีป้ายสัญลักษณ์ครับนี่ถือว่ามาแล้วก็ทำบุญโดยบังเอิญแล้วเดี๋ยวผมขอไหว้ก่อนแล้วกันนะครับพี่ครับขอบคุณมากให้ความรู้ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ได้ได้ได้ ได้ครับผมได้ครับ
เดี๋ยวหาตากล้องไปไหนแล้ว นะครับ
นะครับมีวันงานอ่ะ1
ถ่ายต้องเดี๋ยวผมไหว้ก่อน
2 3 4 5 ตุลา1 2 3 4
เดี๋ยวผมขออนุญาตไหว้ก่อนฮะตั้งใจจะมาไหว้ตรงนี้
พี่เนาะ ใหญ่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรไหว้ธรรมดาไม่เอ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 าผมเอาธรรมดาไม่ต้อง
คนเดียว
ผมทำบุญอย่างเดียวผม
ก็ไม่เท่าไหร่ต้องวันเกิด
ไม่ต้องอะไรครับ
อันนี้คุณบอยจุดธูปไว้
โอเคผมธรรมดาที่สุดผมไม่ชอบอะไรที่มันพิธีการ
เขียนชื่อยัง มันจะเป็น อันนั้นเขาทำพิธีนี่ทอดตายนะ
ฟังก่อน
เนี่ย จะทำบุญกับหมอเอกรวมหมอเอกก็ใส่ปั๊มกันหน่อย ใส่นี้ใช่ไหม เราใส่ไปนี่เราเขียนชื่อเฉย
ที่นี่ยังยึดหลักเดิมๆคุณบอยก็เขียนชื่อไป เพราะเดี๋ยวเสร็จพอถึงคราวที่วันเกิดอากงก็จะเชิญอากงมาเราก็จะเอากระดาษเนี่ยมาทำให้อากงว่าคุณบอยได้ทำบุญให้อากงไปไหนไปนะเท่าไหร่เท่า
ปากกา
อ๋อ
ไหร่เขาเรียกการแจ้งเจ้ากระดาษแบบนี้
อ๋อโอเคได้ครับอันนี้คือผมไหว้ฝั่งไหนจุดตรงไหน
อันนี้จุดตะเกียงนี่ก็ได้ครับนะจุดนั้นอะไรนะนั่นนะ
อันนี้ตะเกียงนะครับฝาของรวม200 กว่าปี
ไม่เป็นไรเราใส่ที่นี่หรือใส่เป็น200ก็ได้แล้วแต่
เพราะเรายังยึดหลัก ยึดหลักตามแบบของจีนโบราณ
ไม่มันคนละใบเท่าไหร่คนละคนละร้อยใช่ไหมเขียนชื่อไป
ใส่สองฝาใส่สอง
เสียตรงนี้
เสีย
พี่อันนี้ปักหมดเลยป่ะ
อันนี้เดี๋ยวเอาไว้ผม 5 ดอก
ปักกี่ดอก ปัก5 ดอกใช่ไหม
เอาให้ผม5 ดอกแล้ว ดอกนี้อีกดอกนึงติด
อีกดอกนึง อันนี้เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวเจอน้ำมันตะเกียง
เดี๋ยวแล้ววัดไตรมิตรเขาปิดกี่โมง พี่ปิดแล้วเหรอเอาไม่เป็นไรเดี๋ยวพาไปหน้าวัดก็ได้
พี่บอยจะไปหาสมเด็จหรือว่าอะไร
ไม่ไปหาใครทั้งสิ้นจะไปไหว้หลวงพ่อทองคำเฉยๆ
ตอนนี้ปิดแล้วครับ
ผมไม่ชอบไปไหว้ไม่ชอบเจอพระสงฆ์
อีกตัวนึงครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
น้ำมันอยู่นี่นะ เติมไฟกลับไปรอบ เติมน้ำมันไม่ต้องวนนะเติมธรรมดา โอเค
ไม่ต้องวนหมายถึง
ถ้าวนพอเราไปบดปุ๊บตะเกียงจะดับไง
อ๋อโอเคครับโอเค เนี่ย โอเคพี่ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ไหนวัดไตรมิตรทางไหน
นี่ขวามือ
ทางไหนทางไหนทางนี้อ๋อโอเคตรงไปขวามือ
ป้ายน้ำเงินแล้ว
มา
เลี้ยวป้ายน้ำเงินแล้วก็อยู่หลังขวา ขวาอย่างเดียว มืดปะเนี่ย
โอเค ฝั่งโน้นมาเจถือกล้องกัน
วัดไตรมิตรเนี่ยเลี้ยวขวาเลี้ยวขวารถ
โอเค
เลี้ยวขวาเข้าตอกลงหมูนะครับ
ตอกลงหมู
ใช่ตอกลงหมูฝั่งนี้แล้วก็ขวาอีกทีหนึ่งเดินเลาะข้างถนนเจอ
โอเคไม่ไกลนะ
ไม่ไกลเดิน
โอเค ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่ขอบคุณมากขอบคุณมากแค่นี้ขอบคุณมากเลยครับ บังเอิญมาเจอ พี่เขาเป็นรองประธานของศาลพอดีฮะ ตั้งใจจะมากราบอยู่แล้วนะครับแล้วก็ถือว่าโชคดีมีคนรู้จักนะครับ ก็ทีนี้เราจะเดินไปวัดไตรมิตรกัน วัดไตรมิตรเนี่ยก็จะเป็นพระพุทธรูปหลวงพ่อทองคำนะฮะ ครับก็เป็นเขาเรียกพระสุโขทัยไตรมิตรนะครับก็เป็นพระทองคำทั้งองค์ ผมอยากจะมากราบท่านวันนี้ด้วยบังเอิญว่าปิดแล้วนะครับเมื่อกี้หลงอยู่ตั้งนาน นะครับแล้วก็ บรรยากาศตอนนี้เป็นแบบเหมือนอบอ้าวมากๆครับเหมือนร้อนอบอ้าวมากๆเลย นี่ร้านนี้ เป็นร้านอะไรอ่ะ ที่นี่ก็ทำแบบเก๋ๆนะฮะ เป็นร้านอะไรกาแฟปะ น่าจะเป็นร้านกาแฟนะครับบรรยากาศแบบ คือวันนี้อาจจะไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับก็ตั้งใจจะมาแบบ ใครอยากดูก็ดูครับว่างๆครับสวัสดีครับสวัสดีทุกๆท่านเลยนะครับที่เข้ามารับชม นะครับเพราะว่าเหมือนวันนี้ผมมานั่งแบบชิลๆวันนี้ตลาดหุ้นปิดนะครับแล้วก็เช็คไลน์พระไปทั้งวันละ ก็ มีแต่พระเก๊นะครับวันนี้ <laughs> ไม่มีพระแท้เลยให้เขาเลี้ยวนี้ป่ะเลี้ยวนี้ป่ะ พี่แมนขวานี่นะครับ ก็คิดว่าแบบลองมาไลฟ์แบบบรรยากาศธรรมดาชิลๆบรรยากาศไลฟ์สไตล์ที่แบบหลายๆคนอยากรู้ว่าผมทำอะไรในวันหนึ่งนะเมื่อกี้ผมจะไปไลฟ์ที่ พิพิธภัณฑ์แล้วบังเอิญว่าพิพิธภัณฑ์เนี่ยเขาไม่ให้ ถ่ายวิดีโอไม่ให้ไลฟ์สดนะครับได้แต่ถ่ายรูปมาก็ได้แต่เก็บไว้เป็นความทรงจำโอ้ถ้าไลฟ์สดผ่านคลิปวิดีโอได้สงสัยจะสนุกนะฮะ เพราะว่ามีแต่ของดีๆของแพงๆทั้งนั้นเลยนะครับและของที่ประเมินค่าไม่ได้นะ แต่เนี่ยเราตั้งใจจะมากราบพระพุทธรูปทองคำแต่จะให้เพื่อนๆเห็นก่อนว่าวัดไตรมิตรหน้าตาเป็นยังไงฮะ เหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ยพูดไป <laughs> เดินไป นะครับ เดี๋ยวเราจะไปแวะทานร้านกาแฟกัน ดูก่อนบรรยากาศเป็นยังไง ตอนแรกเนี่ยโอ้ยรถมา ไหนวะ อ๋อโอเคเจอแล้ว จริงๆเนี่ยเสียดายมากเลยที่เรามาช้าไปหน่อยนะครับ สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านเลย เฮ้ยยังไม่ได้เอาสมุดบัญชีไปปรับเลยนะเรื่องดาวอ่ะ ว่าได้เท่าไหร่ได้กี่บาทอะไรยังไม่ได้ไปปรับเลยฮะ แล้วก็ยังไม่มีสถานที่ที่จะทำบุญเลย <laughs> นะครับเดี๋ยวรอ สักระยะหนึ่งก่อน โอ้โห อ๋อ <laughs> นี่เรามาถึงวัดแล้ว นี่ที่บอกว่า วัดไตรมิตรนะครับที่มีพระพุทธรูปทองคำบางคนอาจจะเคยมาแล้วบางคนอาจจะยังไม่เคยมานะครับ ตัวผมเองก็มาบ่อยนะครับแล้วก็รู้สึกว่าวัดนี้เป็นวัดที่ ผมชอบและสวยงามดี วันนี้น่าจะมีพิธีหล่อพระอยู่ในเนี่ย นี่ฮะ นี่เหมือนมีพิธีการหล่อพระนะครับเนี่ย นี่เพื่อนๆเห็นอย่างนี้คือเบ้าพระนะ น่าจะมีการเทพระนะครับ นี่น่าจะมีการเทพระมาเร็วๆนี้นะฮะเพราะว่า เอ๊ะดูดิมันมีรายการหล่อพระอะไรป่ะที่เนี้ย ดูดิ เนี่ยมันเหมือนมีงานเทพระพุทธรูปหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับที่วัด แต่นี่หลวงพ่อองค์พระสุพระหลวงพ่อทองคำนะครับอยู่ข้างบนตรงนี้นะครับ วันนี้ก็จะเป็นวัดที่สวยงามเดี๋ยวดูตรงไหนว่าเขายังเปิดได้ไหมจะเข้าไปกราบด้วยกัน ดูตรงนี้แล้วกันนะนี่คืออะไรเอ่ย นี่ตรงนี้ก็สวยนะครับ อันนี้เขาเรียกว่า หลวงพ่อพระพุทธสำริดนะฮะมหาจักรพรรดินะครับ องค์นี้ก็สวยนะครับ หน้าท่านสวยดีนะ จริงๆหน้าท่านสวยมากเลยนะครับเนี่ย ครับชื่อหลวงพ่อพระพุทธสำริดมหาจักรพรรดินะครับ องค์นี้สวยจริงๆนะครับเนี่ย แปลกนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปด้วยกันนะครับ เหมือนจะมีพระองค์นี้น่าจะเป็นหลวงพ่อหมุนหรือเปล่าไม่แน่ใจนะฮะมีหลวงพ่อหมุนที่นี่ด้วยเหรอ ใช่ไหมเอ่ย จริงๆด้วยนะฮะ นี่ใครเป็น FC หลวงพ่อหมุนเนี่ยนี่เขามีรูปหล่อหลวงพ่อหมุนอยู่ที่นี่ด้วยนะฮะ เนี่ย หลวงพ่อหมุนนะฮะ ถิตศรีโลนะครับ งงเลยนะครับมีหลวงพ่อหมุนอยู่ที่วัดไตรมิตรด้วยนะอันนี้ประวัติผมไม่ทราบจริงๆนะ ผมก็เพิ่งจริงๆตรงนี้มาหลายครั้งนะตรงหลวงพ่อทองคำมาหลายครั้งแต่ตรงนี้ผมไม่เคยเดินเข้ามานะ โอ้แต่พระพุทธรูปสวยจังเลยอะนะครับสวยมากๆเลยนะครับ แต่แปลกนะมีรูปหล่อหลวงพ่อหมุนที่นี่ด้วยผมไม่เคยทราบประวัตินะมีใครทราบประวัติก็บอกด้วยแล้วกันนะครับ วัดไตรมิตรนะครับวัดไตรมิตรหรือ เราจะเรียกว่าพระพุทธหลวงพ่อทองคำวัดไตรมิตรนะครับ แต่ปัจจุบันเขาเปลี่ยนชื่อแล้วนะ เป็นชื่อวัดอะไรเนี่ยไม่แน่ใจนะครับแต่ผมจะเรียกว่าวัดไตรมิตรนะครับ นี่ สวยมากครับเดี๋ยวเราไปแต่แปลกนะมีหลวงพ่อหมุนอยู่ที่นี่ด้วยฮะสงสัยจะ ท่านจะเคยมาอยู่แถวนี้หรือเปล่าเคยมาจำวัดที่นี่หรือเปล่า เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวใส่รองเท้า ร้อนมากเลย สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้นี่เด็กหงเหมือนกันนะเนี่ย
แน่นอนครับ มาแชมป์โควิดพอดีเลย
มาโอ้โห
เฮียขอถ่ายรูปเลยครับ
มาเจเดี๋ยวก่อน มาเลยครับมา
เจเรียบทางด่วน
เจกดนะ
นี่ในอ๋อนี่ครับเจเรียบด่วน
มา หนึ่ง อยู่แถวนี้เหรอพี่สวัสดีครับ
อยู่แถวนี้ก็เมื่อกี้ผมบอกให้เฮียเลี้ยวซ้ายออกมาเจอศาลเจ้าพ่อเพียงเจียบ
เมื่อกี้บอกในไลน์เหรอในนั้น
ก็ ในเฟซในนั้นนะครับ
มองไม่ทันครับตอนนี้ <laughs> เดี๋ยวไม่ถูกเดี๋ยวไม่ถูกเลยครับ
ครับเฮีย
เมื่อกี้ลองเดินไหว้ดูอ๋อพี่อยู่แถวนี้อยู่แล้ว
อยู่ตลาดน้อยครับ
ตลาดน้อย
อยู่ตลาดน้อย
แล้วดูคลิปเหรอถึงมารอตรงนี้
ก็ดูคลิปเฮียเฮียมาบ่อยพี่มาบ่อย
ใช่มาบ่อย
ใช่ครับ
แต่ผมไม่รู้ว่าทำไมหลวงพ่อหมุนตรงนี้อยู่ตรงนี้
แต่
ทำไมถึงมีรูปหล่อ
มามีตั้งนานแล้วเฮียเพราะผมเกิดที่นี่มา
อ๋อเรียนโรงเรียนนี้เลย
ใช่เรียนไทยมิตร
อ๋อ
ตอนแรกเรียนประดุงคงคา
อันนี้เขาหล่อ เขาสร้างพระอะไร
รอพระใช่สร้างมา ไม่แน่ใจครับเพราะผมไม่ได้เข้ามาหลายปีแล้ว
แต่เราเรียนโรงเรียนเก่านี่เลย
ใช่เรียนเก่าที่นี่ครับ
อ๋อโอเคโอเค
แล้วดูไลฟ์สดครับ
ได้ครับสวัสดีครับโชคดีครับ ก็ถือว่าไปที่ไหนก็ถือว่ายังมีคนรู้จักบ้างนะครับ ทุกที่แหละฮะก็คนเล่นพันโชคดีครับโชคดีครับ สวัสดีครับโชคดีครับ ก็รู้จักหลายๆท่านนะฮะที่เข้ามาทักทายก็ขอบคุณมากๆครับบางคนมาพิมพ์คอมเมนต์มามองไม่เห็นจริงนะฮะต้องขอโทษจริงๆครับเพราะว่า คอมเมนต์มันเยอะมากนะครับ หลวงพ่อหมุนวัดบ้านจานแต่ก็ไม่รู้ว่าอยู่ทำไมถึงมีรูปหล่อท่านที่วัดไตรมิตรแห่งนี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปเข้าพระอุโบสถดูตรงนี้ผมไม่เคยมานะอุโบสถตรงนี้นะ ปกติแล้วเราจะไหว้แค่ตรงนี้ฮะที่ผมมานะผมอาจจะมีเวลาน้อยนะ จะมาไหว้หลวงพ่อทองคำตรงนี้นะฮะ นี่ตรงนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้ไม่เคยเดินเข้ามานะ เดี๋ยวผมจะแอบเข้าไปดูไม่ใช่แอบ <laughs> จะลองเดินเข้าไปดูนะว่าในวิหารตรงนี้ เป็นพระพุทธรูปแบบไหนนะครับ โอ้โหเหงื่อเต็มตัวเลยตอนนี้ โอ้องค์นี้สวยมากเลยเข้าไปดูกันนะฮะ ปึ๊บ นี่ เราจะตรงนี้เราจะดูตรงนี้พระพุทธรูปองค์นี้ก็ผมไม่เคยมานะครับไม่เคยเข้ามาเลย ตรงนี้ก็สวยนะหน้าตาท่านดุหน่อย เหมือนตรงหน้าผากท่านมีรอยหรือเปล่า เห็นไหมฮะตรงหน้าผากท่านมีเงาอะไรหรือเปล่า เราจะเข้าไปดูใกล้ๆไหม เหมือนตรงหน้าผากท่านเหมือนมีรอย อะไรหรือเปล่า เดี๋ยวลองดูกันนะครับ เหมือนเป็นเงาสะท้อนหรือเปล่าไม่แน่ใจนะเดี๋ยวเราลองดูเขา โอเคครับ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  โอเคเหมือนมีรอยตรงช่วงหน้าผากนะเหมือนเป็นเงาเงา นะครับโอเค นี่ก็เป็นพระพุทธรูปเหมือนพระพุทธชินราชเลยนะฮะ
ไม่ใช่พระพุทธชินราชเป็นหลวงพ่อโต
หลวงพ่ออะไรนะครับ
หลวงพ่อโตพระประธานเลย
อ๋อเป็นหลวงพ่อโตนะครับ เจ้าหน้าที่ที่วัดบอกว่าเป็นหลวงพ่อโตนะครับเพียงแต่ว่าเขาทำซุ้มเลียนแบบคล้ายๆพระพุทธชินราชนะฮะ เป็นหลวงพ่อโต โอเค แล้วก็ถือว่าเป็นบรรยากาศหลายๆรูปแบบแล้วกันนะของการกราบไหว้พระนะครับ โอ้โหร้อนมากเลยเหงื่อเต็มเลยตอนนี้ <laughs> ร้อนมากเลยครับ นี่ขนาดมาตอนช่วงเวลาเย็นๆนะ นี่เริ่มมีลมนะครับแต่ ร้อนจริงๆนะครับ ผมก็แนะนำนะเพื่อนๆให้มาก่อนประมาณสัก4 โมงฮะ3 โมงครึ่ง 4 โมงกำลังดีนะฮะถือว่าเวลาอาจจะไม่ร้อนมาก นะครับแต่ก็จะได้มากราบหลวงพ่อ ทองคำตรงนี้นะฮะ นี่นะครับ โอ้ยเหนื่อยเหมือนกันนะครับถือว่าวันนี้ก็ได้มาไลฟ์สดสักช่วงเวลาหนึ่งนะครับแต่เดี๋ยว จริงๆอ่ะผมจะมาไลฟ์สดในบรรยากาศแบบไหนรู้ไหมฮะ ไปร้านกระเพาะปลาเลยไปดูเขาหั่นกระเพาะปลา ไปดูร้านยาจีนนะเดี๋ยวผมจะติดต่อกับพี่ท่านหนึ่งดูก่อนนะว่าเขาอยู่หรือเปล่า ถ้าอยู่เนี่ยเราจะได้เห็นว่าการหั่นกระเพาะปลาที่ว่าเนี่ยเขาทำยังไง นะครับแล้วก็ขั้นตอนในการทำเรื่องราวเกี่ยวกับกระเพาะปลามันยังไงเดี๋ยวเราลองดูก่อนนะว่าเขาอยู่ไหมเดี๋ยวผมจะลองโทรหาเขาดูนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอบคุณมากฮะที่กดไลค์กดแชร์และติดตามนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับขอบคุณครับ